โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้มาเถ้าแก่เดียวกันครับ เถ้าแก่สีหมอกจากโรงงานน้ำตาล คิวนี้จะส่งที่โรงงานน้ำตาลไทยบ้านผือนะครับ ไทยอุดรนะครับ ก็จะมีรถที่ทำทางนะครับสองพ่วงเลยนะครับ อาจจะมีรถไถนำทางให้ก่อนนะครับ เจ้าอีซูเบก้าครับ กับทีมงาน มุ่งเจริญนะครับ ลานรับซื้อ แต่ว่าวันนี้มีภารกิจในการเอาอ้อยที่ไร่ออกนะครับ ก็มีรถช่วยเกรดนะครับ รถไถสองพ่วงนี้ก็น่าจะหมดนะครับ เป็นช่วงท้ายของโรงงานจะปิดหีบแล้วนะครับ เร่ง ไม่ได้ส่งเกษตรผลนะครับ อันนี้ส่งที่โรงงานน้ำตาลไทยอุดร เจ้าเดก้ากับยูดีครับ แดดร่มลมตกนะครับ ความได้เปรียบของรถพ่วงนะครับ ที่บรรทุกน้ำหนักจะได้เยอะนะครับ วิ่งทางไกลก็คุ้มนะครับ ที่เถ้าแก่ก็ใช้แล้วคุ้มนะครับ <laughs> โอ้ย มาเอาคำเถอะครับ <laughs> มาเอาคำเถอะครับ
แค่กระโดด เถ้าแก่โทรบอกมาเสืออยู่
เถ้าแก่สีหมอกเนาะ ไอพี่ไปส่งโรงงานเลย
เกษตรผลนี่นะครับ
นั่น เมื่อกี้บอกในคลิปไปแล้วบอกว่า <laughs> เรียกว่าไทยอุดร
บ่ รถ อันนี้รถล้านนี่ครับ
รถล้านเองเลยเนาะ
ครับ รถเถ้าแก่
รถ อ๋อ รถเถ้าแก่สีหมอกครับ อ๋อ ขอไปครับ ส่งเกษตรผลนะครับ ตัวนี้ ส่งเกษตรผลครับ <laughs> แก ป้ารถเสี่ยสีหมอกมาหลายคันเด้ รถมาหลายคันเด้รถเสียสีหมอก รถเพิ่นเองเลยมา สองทั้งสองพ่วงบ่ ผู้โซ่อีกสองคันได้เห็น
ครับ
นะครับเถ้าแก่ใหญ่ครับ ระดับหมื่นตันขึ้นทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ แดดล่มลมตกรถไถ สวัสดีครับ โอ้ยทาง ส่งไทยเกษตรผลเนาะ ส่งโรงงานใช่ครับ ส่งเกษตรผล
บอกครับ ของ คุณบอกที่จังไหน
โอ้ขับไปซื่อๆ เอา <laughs> เดี๋ยวทำทางอยู่นะครับ มีทั้งเกษตรผลมีทั้งไทยอุดร <laughs> เขาจะหาผมทำคลิปมั่วแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ทำทางอยู่ครับ สรุปคือส่งทั้งสองที่ครับทั้งเกษตรผลแล้วก็ทั้งไทยอุดร รถลานเองนะครับ นี่แหละครับค่ำมืดก็ต้องอยู่แล้วครับเนี่ยชาวไร่ครับ ทำทางไง